ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นการแยกตัวประกอบนะครับของพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะครับโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ สำหรับ นะเรื่องราวตรงนี้นะครับทฤษฎีบทเศษเหลือนั้นก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการคำนวณนั่นเองนะครับเราจะช่วยในการคำนวณของเรา นะ สำหรับตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นการอธิบายที่มานะครับนะว่าทฤษฎีเศษเหลือนั้นนะครับใช้หลักการคำนวณอย่างไรนะครับ เราจะมีพหุนามนะครับอยู่ที่ นะสองประเภทด้วยกันนะครับสองตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวหารนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวตั้งนะ ตรงนี้ให้ดูนะครับตัวอย่าง x ยกกำลังสองนะครับบวก 3x ลบ4หารด้วย x ลบ2ตรงนี้จะพบว่าการหารก็คือหารยาวปกติเลยนะครับ ตัวตั้งก็คือพหุนามคือ x กำลังสองบวก 3x ลบ4ส่วนตัวหารก็คือพหุนามคือ x ลบด้วย2นะครับ ตรงนี้วิธีทำนะครับ หารยาวตั้งหารยาวปกติเลยนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก 3x ลบ4หารด้วย x ลบ2ทีนี้วิธีการหารนะครับ เริ่มต้น นะทีละจำนวนนะครับ ให้พิจารณา นะทีละจำนวนนะครับ ก็คือพิจารณาพจน์แรกก่อนนะครับ ที่เป็น x ยกกำลังสองก่อน ตรงนี้เนี่ย นะ ทำอย่างไรถึงจะได้เป็น x ยกกำลังสองนะครับ ก็คือพบว่าเอา x ไปคูณกับ x ตัวหารนะครับ หลักการหารปกติเลยนะ เอาตัวหารคูณด้วยผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้ตัวตั้งเป็น x ยกกำลังสอง ดังนั้นนะครับ ก็เอา x เข้าไปคูณนะ ตัวหารก่อน นะครับ x คูณ x ก็ได้เป็น x ยกกำลังสองนะครับ x คูณด้วยลบ2นะครับ ก็เป็นลบ 2x นะ นี่ทันนะครับ ดูนะครับทีละตัวนะ เพราะนั้นตรงนี้จะได้ว่าเป็นอะไรครับ เป็น x ยกกำลังสองลบด้วย 2x ถูกไหมครับนะผลคูณนะคูณด้วย x เอามาลบกันนะครับนะเอามาลบกัน ก็จะได้ว่าเป็น x กำลังสองบวก 3x ลบด้วย4นะครับ ลบด้วย x กำลังสองลบด้วย 2x ตรงนี้พจน์นี้นะครับนะไม่มีเป็นศูนย์นะครับ ก็เอาลงมาเลยครับเป็นลบ4เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ครับบวก 3x ลบด้วยลบ 2x เป็นบวก 5x นะครับ ตรงนี้นะทันไหมครับลบคูณลบเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นบวก 3x ลบด้วยลบ 2x ก็เป็น 5x นะครับ เป็น 5x ทันไหมครับตรงนี้ จากนั้นนะครับจะได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวใหม่ก็คือจะเป็น 5x ลบ4นะ 5x ลบ4จากนั้นไปต่อนะครับ ตอนแรกเราได้ ผลลัพธ์คือ x ใช่ไหมทำอย่างไรถึงจะเป็น 5x นะครับผลแรกจะเป็น 5x เท่ากับ นะตัวตั้งนะครับ ก็ต้องเอา 5 ไปคูณนะครับ เอา 5 ไปคูณ เอาบวก 5 ไปคูณนะครับ เพราะว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า x ตรงนี้เป็นบวกเห็นไหม5คูณกับ x ลบ2นะครับ5คูณ x ก็ได้ 5x บวก5คูณกับลบ2ก็ได้ลบ10 นะครับ เอาตัวตั้งลบด้วยผลคูณที่2นี้นะครับ เพราะว่าลบ4ลบด้วยบวก ลบลบลบเป็นบวกนะตรงนี้ทันนะครับ ลบ4บวกด้วย10ก็เหลือ6ครับเหลือบวก6 5x ลบ 5x เหลือ0นะครับ เพราะนั้นจากตรงนี้พบว่าพหุนามที่ x กำลัง2บวก 3x ลบ4หารด้วย x ลบ2เหลือเศษ6นะครับอันนี้คือวิธีคิดครับวิธีตั้งหารของพหุนามนะครับทีนี้ จะนำไปสู่ทฤษฎีบทเศษเหลืออย่างไรนะครับก็คือให้ในสังเกตดูที่ ตัวหารนี่นะครับพจน์ที่เป็นจำนวนค่าคงที่หรือค่าคงตัวตัวนี้ ค่าคงตัวตัวนี้นะครับพบว่าตัวหารนั้นคือ x ลบ2ค่าคงตัวคือ2นะครับ สังเกตตรงนี้นะ จะได้ว่าให้ กำหนดให้นะครับนะดูนะกำลังจะเข้าสู่ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับโดยอาศัยนะการตั้งหารเป็นตัวนำนะครับ พบว่าถ้าให้สัญลักษณ์นี้นะครับ px แทน พหุนามที่เป็นตัวตั้ง ให้ px นะแทน และ แทนค่า x ด้วย2ครับ2คือมาจากไหนครับมาจากค่าคงตัวตัวนี้ ตัวนี้เอามาแทนค่าดูนะครับแทนค่าเพราะนั้นจะได้ว่าอะไรจะได้ว่า p x คือ2นะ p 2ก็คือแทนค่า2ลงไปใน พหุนามที่เป็นตัวตั้งนะครับตัวไหน x คือแทนด้วย2นะแทนค่าไปนะครับจะได้ว่าเป็น2ยกกำลัง2บวกด้วย3คูณ2นะครับบวกด้วยลบด้วย4ดูนะฮะ2ยกกำลัง2คือ4บวกด้วย3คูณ2ด้วย6นะครับลบ4ฐานะตรงนี้ หาผล บวกและผลลบดังต่อไปนี้นะครับ4บวก6ก็เป็น10ถูกไหม10ลบ4ก็คือเหลือ6พบว่าเหลือเศษเท่ากันครับเหลือเศษเท่ากันเลย เศษเท่ากันกับการหารเลยครับ ดังนั้นจากจุดนี้นะครับจึงเกิดมาเป็น พบว่าเมื่อแทนด้วย2เนี่ย นะครับแทน x ด้วย2เนี่ยมันไปสัมพันธ์กับตัวค่าคงที่เมื่อสักครู่นี้ที่ครูให้ดูนะตรงนี้นะครับ นะที่เป็นตัวหารนะครับนะหยิบมานะครับแล้วมาแทนค่าลงในตัวตั้งเนี่ยก็จะเหลือเศษ6เท่ากันเลยฮะเท่ากับการหารยาวเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ดังนั้น นะ จึงเป็นที่มาของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับก็คือถ้าเราให้พหุนาม px นั้น นะครับถ้าหาพหุนาม px ก็คือใช้สัญลักษณ์นี้แทนนะครับแทนตัวตั้งนั่นเองนะครับ px ก็คือแทนตัวตั้งนั่นแหละ นะแทนตัวตั้งนะครับหารด้วย x ลบ a ข้อสังเกตตรงนี้นะครับว่าตรงนี้จะต้องเป็นลบนะเป็นลบ นะครับเดี๋ยวบางทีตัวหารมันจะเป็นบวกครับเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูปให้อยู่ในรูปของอะไรให้เป็นรูปของเปลี่ยนรูปเป็น x ลบ a นะครับจะมีวิธีการเปลี่ยนรูปนะดูจากตัวอย่างต่อไปนะครับ x ลบ a จะได้ว่า นะครับนะจะเหลือเศษเป็นอะไรครับ pa ก็คือหมายความว่าจะเหลือเศษเท่ากับ เมื่อเราแทนค่าตำแหน่งนี้ตำแหน่ง a เนี่ยลงไปใน นะตัวตั้งนะลงไปในตัวตั้งนั่นเองนะครับอันนี้คือเครื่องมือที่เราจะใช้ในการหา นะครับเศษจากการหารพหุนามนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะ ตรงนี้นะครับ สำหรับตัวอย่างนะ ให้ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับนะหาผลหารโดยที่ตัวตั้งคือ 2x ยกกำลัง2นะลบ 5x บวกด้วย6นะครับหารด้วย x ลบ3ดังนั้นทำอย่างไรครับกำหนดให้ตัวตั้งคือ px นะครับ px ก็คือ 2x กำลัง2ลบ 5x บวก6แล้วให้ แทนค่า x ด้วยเลยครับ3ครับนี่ฮะมาจากตัวนี้3ครับ ตรงนี้ x ลบ3 x ลบ a เป็น x นะเป็น x ลบ a อยู่แล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น a คือ3ครับ แทน x ด้วย3ก็เริ่มแทนตำแหน่งนะฮะ x ทุกตัวด้วย3นะครับก็จะได้ว่าเป็น2 3ยกกำลัง2ลบด้วย5คูณ3นะครับบวกด้วย6นะ3ยกกำลัง2คือ9ครับ9 2 18ลบด้วย5 3 15บวกด้วย6ครับ เพราะนั้น18ลบ15เหลือ3 3บวก6ก็เหลือเป็น9ครับ ดังนั้นข้อนี้เศษเหลือเท่ากับ9ครับตอบ9นะไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะแทนค่านิดเดียวเองนะ ตัวอย่างที่2นะครับ ให้ นะครับหาผลหารครับจากทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ 8x ยกกำลัง2ลบ 4x บวกด้วย11หารด้วย x บวก5ตรงนี้ครับที่ครูให้ข้อสังเกตไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับคือว่ากรณีที่มันไม่ใช่ลบครับเป็นบวก นักเรียนต้องเปลี่ยนรูปก่อน ให้มันเป็น x ลบ a ถูกไหม พบว่านี่ครับตัวนี้ครับไอ้ x บวก5เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนรูปนะครับให้อยู่ในรูปนี้นะครับเป็นลบได้ก็คือ x ลบด้วยลบ a นะตรงนี้ทันนะครับลบคูณลบเป็นบวกเห็นไหมลบคูณกับลบเป็นบวกตรงนี้ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยน x บวก5ให้อยู่ในรูปของ x ลบด้วยลบ5แล้วดังนั้น a คือเท่าไหร่ครับ a ก็คือ ลบ5เพราะนั้นตรงนี้ระวังนะครับต้องแทนค่า x ให้ถูกนะว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับข้อสังเกตก็คือถ้ากรณีที่ตัวหารนั้นเป็นบวกตรงนี้ เราแทน x ต้องเป็นตรงข้ามพูดง่ายนะหรือจะเปลี่ยนรูปอย่างนี้ให้เห็นชัดเจนก็ได้นะครับดังนั้น x ต้องเป็นลบ5นะครับต่างจากข้อแรกนะครับที่ตรงนี้มันเป็น x ลบ3แล้วหยิบ3มาใช้ได้เลยแต่ตรงนี้ เป็น x บวก5ต้องเปลี่ยนรูปก่อนนะครับเปลี่ยนรูปก่อน พบว่า x ก็คือลบ5หรือข้อสังเกตครับถ้าเป็นบวกตรงนี้ x จะเป็น5ไม่ได้ก็ต้องเป็นตรงข้ามถูกไหม โอเคเมื่อได้ x มาแล้วก็แทนลงไปใน pa นะครับหรือ px นะครับก็จะเป็น p ลบ5 r p ลบ5ตำแหน่ง x คือลบ5นะครับก็จะได้ว่าเป็น8คูณกับลบ5ยกกำลัง2นะครับลบด้วย4คูณด้วยลบ5บวกด้วย11นะ ตรงนี้ก็จะได้ว่าอะไรฮะลบ5ยกกำลังสองคือได้บวก25นะครับ ลบคูณลบได้บวกนะ เมื่อเป็นบวก25บวก25คูณด้วย8ได้บวก200แนวเล็บก่อนนะครับ4คูณ5ลบ5นะครับก็คือลบ20ลบ20ตรงนี้ลบ20นะในแนวเล็บลบ20แต่ตรงนี้ครับลบคูณลบได้บวก20นะครับตรงนี้ระวังนะเวลาหานะครับ เดี๋ยวเศษจะออกมาไม่ถูกนะฮะบวกด้วย11ครับ บวกด้วย11รวมกันทั้งหมดได้เป็น231นะ231นะครับ เพราะนั้นเศษเหลือของข้อนี้คือ231ตอบ231ครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองใช้นะครับทฤษฎีบทเศษเหลือหานะครับหาเศษเหลือจาก การหารพหุนามนะครับนะใช้วิธีนี้นะใครที่ยังไม่เข้าใจก็ลองดูทบทวนดูคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะฮะ5ข้อด้วยกัน นะครับ5ข้อด้วยกันสังเกตไหมฮะว่าตรงนี้นะครูให้ข้อสังเกตไปแล้วนะครูเปลี่ยนให้เลยฮะ เพราะนั้นเราต้องหยิบ x มาให้ใช้ถูกนะเมื่อสักครู่นี้เน้นย้ำไปแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับหยิบมาได้เลยถูกไหมเพราะฟอร์มของ ทฤษฎีบทเศษเหลือคือ x ลบ a นะครับ x ลบ a เห็นไหมฮะตรงนี้ เพราะนั้นอันไหนที่มันเป็นลบก็หยิบมาใช้ได้เลยตามตัวอย่างที่1เนี่ยเหมือนตัวอย่างที่1ครับข้อ1กับข้อ1กับข้อ5เนี่ยเหมือนตัวอย่างที่1ครับ ส่วนข้อ2 3 4นั้นเหมือนตัวอย่างที่2นะแสดงวิธีทำนะครับ ถ่ายรูปปรับเป็นแนวตั้งให้ดีแล้วถ่ายชัดๆหน่อยนะครับบางคนตัวสื่อตัวเล็ก นะตัวเล็กเขียนตัวเล็กด้วยถ่ายเบอร์ด้วยนะมองไม่ชัดนะครับมันตรวจยากนะเพราะนั้นเขียนตัวใหญ่ๆ ใครที่เขียนด้วยมือไม่สวยก็เขียนเป็นบรรทัดได้เลย นะครับนะตั้งใจเขียนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ